หลังจากที่เดินมาถึงบ้านแล้วนะฮะ เมื่อไหร่ iPhone มันจะมี ฟังก์ชันแบบ ถ่ายวิดีโอกลับหน้าไปกลับหน้ามาเหมือน ฝั่งของ Samsung บ้างครับเนี่ย ถอดออกก่อนโอ้โห ถอดออกปุ๊บก็แมนปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกวัวบาน คนหล่อคนโก้ เฮ้ยอะไรลูกอะไร อยากกินอะไรเหรอ มีอะไรให้กินไหม มีนมไม่กินกินไหม อึ่งกินนมไหมลูก ไป
เฮ้ย
อึ่งกินน้ำเหรอลูก เอาเฮ้ย เอาครับปีนงงเลย เฮ้ย
ไปตอนไหน
อุ้ยอุ้ยมาตอนไหนวะ อุ้ยปีนงงเลย ปีนบอกทำกับลูกสาวฉันอย่างนี้ได้ไง
มาถอย มาบัว มา
ปีนี้ก็กลัววัวนะปีนกลัวไหมปีน กลัวอยู่นะ แต่ว่า ในอนาคตมีอะไรก็สามคนเขาเลยแหละครับช่วยกันจับ
บัว หยอดเลย
ขอพันอย่างดีเลย
รออีก3 ปีครับผม
เฮ้ยขอบอก
100% ครับผม
ต้องไปไหนครับผม อะไรเล่งนะ เอ็นคือเลย โอ้ย ข้างล่างดูไม่ได้นะข้างล่างนะ มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้นะงุงยิงงุงยิงงุงยิงอยู่ข้างล่างนะ
ถอยถอย บัว
เอาปีดแต่มองแล้วมองอีกนะครับ
ถอย
อาทิตย์
ถอย
เนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วพอมีแห้งพอมีแห้ง พอมีแห้งวัวพอมีแห้งอันนี้ก็มีแห้งแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกลูก
เฮ้ย นี่ก่อน
ยังไงก็ไม่หนีลูกไปไหนหรอก
โอ้ย
โน่นี่ รักเดียวใจเดียว รักบัวคนเดียวตลอดไป เรามาดูกันว่า คาดว่าลูกน่าจะประมาณสัก5ตัวขึ้นนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า5ตัว ลูกของโนนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า5ตัว
มา
กับบัวนะ ดูนะเอาตัวนี้เลยวะเอาตัวนี้เลยไหม แหม แต่จะเอาไอ้อันนี้เชือกคอออกอยู่ครับ มันเป็นตะหน่วงหูนะพี่น้อง งงงงงทั้งวันอยู่ เขาบอกอย่าเพิ่งใจเย็น ให้ได้เที่ยวก่อน
ส่งเรื่องของคนดู
ไปเกี้ยนะยังกดดูเข้าไปดู
อ๋อ
จะหายแล้วพอจะหายแล้วพอ
กินนมก่อนไปกินนมมั้ย
ปิด เอามากินนมเข้านึง แล้วอีกลังอยู่ไหน
เดี๋ยวเลอะที่นอนนะอยู่ในรถ
ในรถเหรอไป
เอาด้วยเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเอาพี่เลย เอาไปคนละโต
เลือกไหมระวังได้หูจริง หญิงกินนมต้องใส่โบ
หญิงกินนมไวตามิลลูก
ต้องใส่โบก่อนถึงจะให้กินนม อะไรเร็ว
ถอยถอย
ลาลา อ้าว โบนี้ใส่ทั้งบัวใส่ทั้งโนเลย วีน่ารักอ่ะ
ถอย
กินนม
มืดว่ะ
วีน่ารักอ่ะ
รถสูง
น่ารักอ่ะ
เหมือนเติมน้ำมันอ่ะ
เออหก อีกเท่าไหร่อีก5 ขวด
อ่า
ฮะ คุณตาไปขวดหนึ่ง
น้ำสอง
โอเคไม่เป็นไรฮะ อาชีพ อันนี้ของใครอ่ะ ใจดีเหรอเนี่ย
ใจดี
งั้นเอาให้น้องไปของน้องเยอะ
โอ้ยบัว
เลยให้บัวขวดหนึ่งไปโนไป4
แหน่
ขวดละ บัวกินด้วยไหมลูก เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เดี๋ยวแม่โซ่อันนี้ให้ โอ้ย เอาอันนี้แกะ
ไปมา
ให้ บัวหน่อยบัวหิวเหมือนกัน
ไปมา
ครับผมถอยถอยก่อนถอย
ถอยก่อน
เบิดแล้วบ่
ไป
ถอยก่อนถอย
ไว้แล้วไว้แล้ว
ถอย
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 มา
ถอยถอย
มา
กินนมเป็นเด็กไงลูกแม่
แล้ว
โตมันก็กิน ใครๆเขากินนมกันทั้งนั้นแหละครับ ให้โตไวๆ
ถอยมา มาเนี่ย มา เนี่ย
ว่าไอ้ผ้าน้อง กินอันนี้เนี่ยวะ
กลับบ้านแล้วจิม
ป้าเราบ่มืออื่นเด้อสันเด้อ
มื่นได้อยู่
เห็นแต่มันแล้วแม่เราอันนี้เนาะ
ไปธุระจะเข้า
เหลืออีกเครื่องนึงไปไหนอีก
บ่ได้ไปกับบ้านไปธุระจะเข้า
เดี๋ยวธุระใส่
บ้านตลาดไปเขาเดียว มา
ศึกษาให้ดีด้วยเหรอ
ไปเบิ่งอาตู้เอาลูกมาน้ำมัน น้ำมันบ่
บัตรตลาดไหน เป็นยัง
ไป เหรียญซื้อไปเบิ่ง
อ๋อคนหูจักกัน
มันจะกัด เขาเดียว
ไอฮอตถือ หมู หลายๆข้าวเดียวนี่ กลับบ้านได้บ่ล่ะ เอากลับมาเบิ่งสางกันล่ะ
ครับผมครับปีนี้ มา
บัวค่ะ บัวค่ะ หนูชื่อบัวมากับบัวแล้วก็มากับบัว
ส่วนรองเท้าสีฟ้าของเขา ลูกฉลามอ่ะ สีออกไป
เอาเหรอสิงใส่ไปเหรอ อันนี้เขาใส่ไปเหรอ ใส่สับไปสับมานี่แหละ เอาลูกเฮา รีบไปไหนนะเนี่ยนี่อยากกลับแล้วนะ ถอยก่อน ถอยทางนี้ก่อนเร็ว
บัว มา
ถอย ถอย ถอยถอยถอยยังไม่ถอยอ่ะ
นอนลง นอนลง
ลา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  เจเจครับกินตกมัน
ถอยมา
อ่ะเนอะเนอะวันนี้ก็นอนกับพี่บัวนะลูก
ถอย
นอนเล่นกันนะลูก
ไปเลย
เดี๋ยวผมก็ลงคลิปให้แม่ๆกันนะครับผม แม่ก็จะว่ากันด้วยครับผม ถ่ายคลิปบ้าง ไลฟ์สดบ้างปนๆกันไป สลับกัน นี่เป็นยามค่ำคืน นะฮะ อาปิดเอาอันนี้มาให้หน่อย มาแล้ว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  เดี๋ยวตัวเองแล้ว ช่วงนี้ก็หญ้าไม่ค่อยมีนะเฮ้ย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  ยังอยู่เนาะบัดนี้โอ้เตะเลย โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเลยโอ้เตะเฉียด โอ้ เอ้ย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  โอ้ นอนเล่นแล้วเว้ย เอ้ยนะ รอสาวกันรอสาวกัน รอสาวกัน ไอ้สาวมาเล่นน้ำกัน เอาไปคนละครึ่งนะ
อันนี้คุณจะ เปลี่ยนโปรไฟล์ อันดับหนึ่งมา
มันไปแหงงานไปขึ้นเขาค่างานเลย
เราว่าง่ายเนี่ยอิ่มเลย ขึ้นนี้
โนวีละโนวีละ
รับเลย
อย่างเงี้ย โนวีละ
บ่สนองเงิน
แล้วขึ้นดิ โอ้ยเอ้ยไอโน่ขึ้นดีกันเด้พี่น้อง
เรียบร้อย งานใหญ่เลยห้อง
ไอโน่ขึ้นดีดิพูดอะเมื่อน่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 ะเตะพร้อมเมื่อน่ะเมื่อน่ะ เออ ตันนึงน่ะตันนึงน่ะนะ กะ2-3 เดือนมาหัน900เนี่ย เขาอาจจะสูงกว่านะ3-4 เดือนมาหัน900 โล
ตันเลย
เอ้ย800ดีวะ อาจจะตันแล้วมั้ง เอ้ย มันเป็นตัวหน่อยเลย เอาไปเทียบ
มีไงเลยเว้ย
แต่มีอย่างเงี้ยเลย เตะ ก็ให้เล่นกันด้วยนะ ไอ้เหี้ยชอบกัน ขี่แตกแต่โน่เอง บัวพังแล้วหัวบัว
ว้าโอ้ย
ผูแล้วพังแล้วพังแล้ว ผูกแล้วผูกเร็ว อะไร โอ้ยวีนวีนโนวีน เบื่อไอหลี เบื่อไอหลี เบื่อลูกชายจริง
จะเยี่ยม จะเยี่ยมจะเยี่ยม
ลูกชายคุณคึกไหม
นี่เสียไปเลย เดี๋ยวกู
เล่นด้วยกัน นอนดูนอนเดี๋ยวเรามานั่งกับชมกับแม่ ช้างนอนหยอกกัน อาชีพ อาชี อืม อืม อืมอืมกำลังมาส่ง โอ้ย เอายังอีกรอบอ่ะทีนี้
โอ้ย บัว มามามาโอ้ยมา มา มาเร็ว
ปะ
โอ้ย
เอาโนก็เอาถึงไว้
เอามา
ไปลูกไปเร็ว
บัว
เออโอ้โหไปลูกไปพวกหัว
มาเร็วมาเร็วมา โอ้ย
ไปลูกไปเร็ว
เฮ้ย
ไม่อยากไปกำลังติดใจอยู่
นานูมาเอง
มันรู้ว่า
บัวไม่มา เอาอ้อยมาด้วย เอาอันเดียวด้วยนะไม่เอาเยอะ
รู้นะ เหมือนจะดื้อหรือไม่ดื้อนะ มันจะแบบไม่ค่อยฟังแต่ก็ถอยเอาถอยเอา
ดูดูดู ถอย
ถอยติ๊กติ๊กติ
ถอยใส่เกียร์ถอย ทำหน้าตลกตลก๊ด้วยนะ
กติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กจี้ เรียบร้อยครับ โอเคแม่สวัสดีครับ